ฮัลโหล
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมขออนุญาตรบกวนเวลาคุยด้วยนิดนึงครับไม่ทราบสะดวกไหมครับ
โอ้โหผมกำลังขับรถจะไปบรรยายที่โดยทาง
อ่าเอาอย่างนี้ครับเอ่อคุณอามัดผมสักการิยานะผมสักการิยาครับจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อพอดีเห็นคุณว่าจะให้ผมเนี่ยไปหาคุณเรื่องฮามาสที่ผมจะคุยกับคุณนะนะ ทีนี้ผมสามารถไปหาคุณอามัดที่ไหนได้บ้างอะครับ
อะไรนะ
เอ่อผมสักการิยาจำได้ใช่ไหมครับ
คุณ คุณจะอัดเสียงผมไปนะคุณจะไปเปิดเผยทำไมคุณไม่ขออนุญาตผมก่อนล่ะคุณ
เอาเอาอย่างนี้
คุณใช้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ประเด็นเดียวคือผมอะอยากเจอกับคุณ
คุยคุยกับผม
เพื่อคุยเรื่องฮามาสผมไปหาคุณเองคุณ
ฟังเลยฟังก่อนคุณฟังก่อนดิ
อ่าอ่า
คุณคุยกับผมสองคนเลยอ่ะ
อ่า
แล้วทำไมคุณก็ไปเอาเสียงผมไม่เปิดอ่ะคุณขออนุญาตผมมันฮาลาลไหมคุณยังไม่เปิดดู
ฮาลาลแล้วครับเพราะว่าคุณออกสื่อออกสื่อเรื่องนี้มาเยอะแล้วเรื่องเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ประเด็นเดียว ประเด็นเดียวผมอยากคุยกับคุณเรื่องฮามาสคุณกล้าเจอกับผมไหมผมจะไปหาคุณ ผมจะไปหาถึงที่เลยที่ไหนได้บ้าง ฮะ
มันจะเป็นอะไรพวกนี้พวกนี้มาจะเป็นเลย
ผมผมไปหาที่ไหนได้บ้างครับ
อย่าตีนครับอย่าตีนครับมาได้เลย
ยาตีมนี่คือว่างทุกวันใช่ไหม
โอเคมาได้เลยมาได้เลย
ไม่ไม่คือคือจะคืออย่างนี้ครับคุณอามัดจะได้เคลียร์กันคือผมเนี่ยจะคุยแบบแบบวิชาการน่ะนะ เรื่องเรื่องฮามาสที่คุณไปบิดเบือนน่ะ แล้วก็จะได้นัดวันเวลาที่ถูกต้องว่าผมจะเข้าวันไหนได้ที่คุณสะดวก
เอางั้นงั้นคุณคุณว่างวันไหนดีกว่าถ้าผมจะบอกว่าผมว่างไหม
เอ่อวันศุกร์หน้าเนี่ย วันศุกร์วันศุกร์หน้านะอินชาอัลลอฮ์ผมจะเข้ากรุงเทพ
เอาวันศุกร์ว่างคุณมาเจอผมที่สื่อเลยอ่ะ
ที่ที่ไหนนะครับ
ผมรักมรดกอิสลามมรดกอิสลาม
ผมไปไม่ถูกถ้าถ้ายาตีมาผมพอจะไปถูกอยู่อนุรักษ์ผมไปไม่ถูก
อ่า อ้าวเอาเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณมาจากชลบุรีใกล้เลยแหละมรดกอ่ะเข้ามาเลย
เอ่อคือคืออย่างนี้ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกให้ผมไปยาตีมผมไปยาตีมดีกว่านะแล้วก็หัวข้อก็คือเกี่ยวกับฮามาสที่คุณใส่ร้ายไป แล้วก็คุณกับผม อะไรนะ
เอาผมบอกเลยว่านายดาวพวกจริงไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าๆครับ ช้าช้าๆครับช้าช้าๆผมฟังไม่ไม่รู้เรื่อง จะให้ไปที่ไหนนะ
นายมาที่มรดกอิสลาม
อ่าฮะ
อิสลามเลยก็ได้ มากับชนเนี่ย
แล้วแล้วก็ผมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณอาจผมอยากคุยกับคุณแบบตัวต่อตัวคนอื่นไม่เกี่ยวใช่ไหมที่มรดกอ่ะ ใช่ไหม
ได้ได้จะเอายังไงก็ได้
อ่านะ
ยังไงก็ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ฟังฟังเลยฟังเลยฟังเลยไอ้เนี้ยฟังเลยเนี่ย
เอาเอานี่อันนี้นักวิชาการพูดกันอย่างนี้แหละเนี่ย นักวิชาการเดี๋ยวนี้ก็พูดอย่างนี้แหละครับ
ผมรู้นายอัดไว้ไง
อ๋อคือคืออย่างนี้คุณอามาถ้าคุณมีสัจธรรมคุณอย่ากลัวอะไรเรื่องอัดเสียงไม่อัดเสียงเรื่องปกติ
เนี่ยได้ไปคุยผมได้เลยเอาเสียงผมไปเปิดนะ
ใช่ครับผมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าคุณอามัดเนี่ยเล่นลิ้นเยอะในทีวีเนี่ย
นี่นี่นิสัยคุณใช้ไม่ได้
นิสัยคุณอามัดใช้ได้ไหมล่ะผมนัดให้คุณออกมาเจอครึ่งทางคุณไม่ออกผมยังต้องโทรมาหาเพื่อจะนัดผมจะไปถึงที่คุณเลยคุณยังไม่ เอาอย่างนี้คุณกล้าให้ผมไปถึงที่คุณไหม
คุณใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ตรงไหนใช้ไม่ได้ตรงไหนบ้างนะครับเอาว่ามาใช้ไม่ได้ตรงไหนบ้าง เอาในฐานะที่คุณบอกว่าคุณแบรนด์เนมนะคุณคุณคุณบอกว่าผมใช้ไม่ได้ตรงไหนบ้าง
คุณมาเปิดเสียงผมได้ยังไงเอาผมถามหน่อยไอ้หมอคุณมาเปิดเสียงผมได้ยังไงหมอเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับคุณอามาดก่อพิทักษ์ คุยกันดีๆก็ได้เนี่ยผมมาสนทนากับคุณเพื่อหาทางออกนะเนี่ย
คุยกับท่านดีๆมาแล้วเอาครั้งที่แล้วผมคุย
คือประเด็นเดียว
แต่ท่านเราไอ้ผมไอ้หมอเออผมคุยอยากจะคุยคุยแล้วไร้สาระ
ไม่ไม่ใช่สิเมื่อคุณกล้าที่จะบิดเบือนเรื่องฮามาสผมเนี่ยท้าคุณและผมจะไปถึงที่เลยถ้าคุณกล้า แต่คุณให้เวลาผมสิว่าจะคุยที่ไหนเนี่ย นิสัยของซาลาฟีบางทีปิดเครื่องนี้อีกแล้ว โทรใหม่โทรใหม่ สวัสดีครับ อย่างนี้คุณอามัดคือเรื่องเรื่องเวลาผมจะไปเจอคุณได้วันไหนที่มรดกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณอามัดคุณ หนีอีกแล้ว อืม มุสลิม เมืองไทย มาชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมครับ เอ่อบังคอลิดใช่ไหมครับ ครับผมซักริยาครับขออนุญาตคุยแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเอ่อเรื่องสืบเนื่องวันก่อนที่ผมเคยโทรไปหาบางเกี่ยวกับเอ่อคุณอามัดก่อพิทักษ์นะครับ อันนี้พอพอพอเข้าใจใช่ไหมครับ ครับผม ประเด็นเรื่องของที่คุณอะหมัดไป ออกรายการกับคุณบังคอลิสรายการจับข่าวคุยที่ใส่ร้ายฮามาสนะคือผมเนี่ยยังไม่เคลียร์เพราะผมนัดแก ให้มาคุยกับผมครึ่งทางแกก็ไม่มาผมโทรไปเพื่อจะไปหาแกถึงที่ แกก็ไม่ยอมเจอกับผม ผมก็เลยต้องอาศัยบางในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการเรื่องเนี้ย ต้องต้องเคลียร์นะครับไม่งั้นผมเล่นเล่นยาวแน่ เรื่องเนี้ยมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับพี่น้องผมอยากให้มันเคลียร์จบว่าอ่าสมมติแกมีข้อเท็จจริง จริงๆว่าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แค่มาพิสูจน์กันหักล้างข้อเท็จจริงกัน อย่าถือว่าคนที่จะมาคุยด้วยเด็กกว่าหรืออะไรกว่าแล้วไม่คุยนี่ไม่ใช่นักวิชาการนะฮะ ผมพร้อมที่จะคุยกับเขาที่ไหนก็ได้เมื่อก่อนผมบอกครึ่งทางโอเคเขาไม่มาผมยอมจะไปหาถึงที่ อ่าเขาบ่ายเบี่ยงอีก ผมก็ต้องรบกวน บางในฐานะที่เชิญเขามาเป็นวิทยากรในรายการของยาตีมาครับ ช่วยช่วยประสานหน่อยว่าตกลงผมอยากคุยเรื่องเนี้ยเขาไม่เคลียร์เนี่ยคุยที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยวเขาพร้อมไหม
เขาคงไม่ได้หรอกครับถ้าที่ที่ฟังดูนะ
ครับ
เขาเขาก็นะที่ที่อยากที่มานะ
เอ่อไม่ได้ยินครับบางว่าไงนะ
เราดูของเขานะ
อย่างอย่าง
เขาเขาก็เขาไม่คงคงไม่คุยหรือไงใช่ไหมเขาฟังเขาดู
คือเขาเขาบ่ายเบี่ยงคือเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาจะคุยให้ผมไปหาพอผมบอกว่าไปหาที่ไหนเขาทีแรกเขาบอกว่าให้ไปยาตีมผมเอาผมไปยาตีมก็ได้ อ่าแล้วเขาบอกว่าให้เปลี่ยนไปเป็นมรดกผมว่าเอาผมตามไปมรดกก็ได้แต่ผมถามว่าวันไหนเขาก็ไม่บอกสุดท้ายก็เรียกผมตะวะบ้างอะไรบ้างไม่อยากคุยเอ่ออะไรประมาณนั้นบ้างกลายเป็นอย่างเนี้ยเป็นการบ่ายเบี่ยงแล้วหนีหนีความจริงแล้ว คือนักวิชาการถ้าเกิดว่าคนเองตัวเองมั่นใจในข้อมูลเนี่ยจะกลัวอะไรกับกับคนอื่นที่จะมาหักล้างกับเราครับ ผมเองเวลาเด็กลูกสานุศิษย์ของแกหรือพรรคพวกแกนัดผมเนี่ยผมยังไปเจอเลยถึงแม้ว่าเด็กกว่าผมอีกเยอะก็ก็ตามแต่ ผมอยากให้พี่น้องมุสลิมได้เคลียร์กันด้วย ว่าประเด็นที่สารัยฮามาสว่าไปฆ่าเด็กยิวก่อนให้ยิวมาถล่มมุสลิม สารัยฮามาสเอาเด็กเอาคนชราเอาผู้หญิงเอาเด็กมาเป็นโลกกำบังโลกมนุษย์ให้ยิวมาฆ่าและฮามาสหลบหลังผู้หญิงเนี่ยอย่างเนี้ยแกต้องเคลียร์ เรื่องหาว่าฮามาสอากีดาเพียนแกก็ต้องเคลียร์ อืม ครับ แล้วบางคอลิสว่าไงบ้างครับพอจะประสานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลครับ สลามอะลัยกุมครับ
ครับสลามครับ
ครับอาพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ญาณไม่ค่อยดีเอาเป็นว่าผมรับเรื่องไว้ให้ฮะเดี๋ยวผมเจอเขาจะบอกให้นะครับ
อืมครับผมคือคืออย่างนี้บางคืออยากผมอยากให้มันมันเคลียร์นะไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้ถ้าปล่อยอย่างนี้ผมก็ไม่ยอมนะ ถึงแม้รายการของบางเองที่ที่ปล่อยให้คนเหล่านี้มาออกผมก็ไม่ยอมนะ
หายเลยนะตอนนี้
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับ